สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาววันพุธนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Smile with Clover Tarot นะ วันนี้เราอยู่กับคลิปดูดวงประจำวันที่ 9-15 พฤษภาคมของเพื่อนๆชาววันพุธนะคะ โอเค ก่อนอื่นประชาสัมพันธ์นะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักทายกันเข้ามาได้ที่ Line @131pprpl นะคะ อย่าลืมมีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ไม่กำหนดไม่จำกัดนะคะ แล้วแต่ร่วมทำบุญเลยนะคะ โอเค ขอดูเรื่องราวทั่วไปชาววันพุธจ้า ใบที่1นะคะ ได้ไพ่ The Empress นะคะ ค่อนข้างดีนะ เป็นแม่ของทุกสถาบัน บางคนใครที่อยากมีลูกนะคะ ก็พยายามเข้านะ น่าจะทำสำเร็จนะคะในสัปดาห์หน้านะ แล้วก็คนรักค่อนข้างรักคุณมากๆเลยนะคะ มีโอกาสจริงจังถึงขั้นแต่งงานพูดคุยเรื่องมั่นหมายได้นะคะ ใบที่2ได้ไพ่ King of Swords นะคะ ราชาถือดาบเนาะ ตัวคุณเองค่อนข้างชัดเจนดุดันนะคะ แบบชอบควบคุมมีความ perfectionist และขี้บ่นนิดนึงนะคะ ใบที่3ได้ไพ่1ถ้วยนะคะ น่าจะมีการพัฒนาเรื่องของความรักความสัมพันธ์จริงๆ เป็นการพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ บางคนคุยอยู่ก็อาจจะได้คบ บางคนคบอยู่ก็จะได้แต่งงานอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ขอดูเรื่องราวการงานการเงินชาววันพุธจ้ะ ใบที่1ได้ไพ่ The Lovers นะคะ คนรักจะเข้ามาช่วยเหลือเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะหมายถึงการต้องเลือกระหว่างความรักกับงาน เช่น บางคนอยู่ไกล คนรักอะไรเงี้ยอาจจะต้องเลือกว่าจะทำงานต่อที่เดิมหรือว่าจะย้ายทำงานอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ ใบที่2ได้ไพ่ King of Wands นะคะ ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้เป็นหัวหน้างานมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น ใบที่3ได้ไพ่ Six of Pentacles นะคะ ระวังอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือเรื่องของการเงินจากคุณก็ได้คิดดีๆก่อนจะให้นะจ๊ะอ่ะความรักความสัมพันธ์จากวันพุธล่ะ ใบที่1เด็กถือเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญเนาะ เหมือนกับว่า จะคบคนอายุน้อยกว่านะคะ แล้วก็เขาสถานะต่างกับเรานะคะ ใบที่2ได้ไพ่ King of Wands นะคะ เขามีตำแหน่งเป็นหัวหน้างานหน้าที่การงานค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ใบที่3 2ถ้วยนะคะ คนนี้แหละนะคือเนื้อคู่ของคุณแล้วนะคะ หรือถ้าใครยังไม่เจอนะคะ จะได้เจอเนื้อคู่โซเมทในสัปดาห์นี้นะคะ ยินดีด้วยนะคะ ขอดูเหตุการณ์จ้า นี่เห็นไหมการเงินค่อนข้างดีนะ ร่ำรวยอู้ฟู่ ดังนั้นระวังคนมาขอยืมนะคะ ใบที่2นะคะ การที่คุณพยายามเอื้อมคว้าอะไรสักอย่างหนึ่งหมายถึงความฝันความหวังโดยที่ไม่ได้ระวังตัวนะคะ ก็ระวังด้วยนะ และใบที่3ค่ะได้พบเจอเพื่อนเก่านะคะ คนในอดีตนะคะ ได้รวมกลุ่มกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ไพ่สองทางสว่างใจอยากบอกว่ากฎความพยายามใช้ไม่ได้กับทุกสิ่งบางอย่างอยู่เหนือการควบคุมนะคะ ดังนั้นก็ชาววันพุธทำใจยอมรับนะคะ แล้วก็สู้ต่อไปทำให้ดีที่สุดนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ รักตัวเองเยอะๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย สวัสดีค่ะ